ยาไหม
ช่องสิผ่านเด้ก็เลยมาฉลอง
สบายดีป้าลุงสบายดีพี่น้อง
เอา
เอาบ่เห็นกูเห็นแต่หมวก
เอากล้องระเบาคืองามแท้เนาะ
สวัสดีพี่นางนี่อย่าเสียงกับทางค่ะ
โอ้ย
สู้
ละซาต้องเลื่อนใหม่
สู้ว่ากล่องกูงามบ่
อีหยังอันนั้นมันคือบ่อยู่เฮ้ย
นะ มันบ่ได้หลอกขาว่ะ
งามเปิดปาก
กูสิเว้าให้ฟังของแท้มันก็แนวนี้แหละ
โดย โดยหน้าเนียนเนียนไปเบิดหมด
อืม
หาตังมานั่งก็บ่มีบ่นั่ง
บ่ เอาตังค์มาให้ละซานั่งนะแม่ บ่ได้เข้า
นั่ง
นั่งพี่สังบ่นะ
กล้องเจ้ามันบ่ได้
ไปใส่โทรศัพท์เอง
บ่ได้ค่ะ
สายแดก
เสียงนี่ก็พอแห้ง
มึงลุกเอารถถอยไปดู
ไป
จ่อยมึงละทอยมึงได้ย่างนะ
ถอยไปพู เออถอยรถออกไป บ่พากันมายังกับมื้อนี้นะ
ก็อันนี้บ่
อืม แหน
จัก
เอาเฮ็ดมาหาเลย
จักสิมาว่าแนวใดแน่
อิหยังน่ะสู
มายังแหละ มา หาเวียกหน่อยหนึ่งถึงมาเฮ็ดโทรศัพท์
เอาเฮ็ดมาให้ แม่น้องกิ๊กเพิ่นก็เอาเฮ็ดมาให้ละบ่าว
มาลิ่นมาเยี่ยมมายาม
เฮ็ดมาให้ละบ่าวแกงน้ำแล้ว
มาตั้งซ่อง
มาตั้งโต๊ะ
ก็มาตั้งซ่องให้แม่น้องอเนย
อ่าเอาก็บ่วิน
แม่นแม่อเนยน่ะบ่ได้มาดอกหากเขามาแทน
แอปเปิล ผ่าน แอปเปิล
เออคันว่าบ่ได้เห็นหน้าเห็นตามันก็บ่ม่วนเนาะแกะออกซะบ่นี่
เจ๊หยัง
เออ ส่วนยังหลัง
รหัสน่ะจักอยู่ไสแม่นบ่
คันน่ะติดก็ติดแล้ว
บ่
อ้อมข้างอ้อมแอวอยู่
รหัสน่ะ
รหัส
อืม
มาตัวไหน
ตัวรหัสอันเดียวกับของเรา เราต้องตั้งใหม่แล้วรหัส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว เกิดหยังขึ้น
กับมันกดขามันนี่แหละมันสิตาย
<laughs>
บ่ได้บ่
กดยากขามันนั่น คำหนึ่งมันบ่จะคง
เวรกรรม
ต้องไปส่งขางมันบ่
ถิ่มเกิบขังเลยวะ เฮ้ยไพ่เอาบัตรเติมเงินกูน่ะคันบอกเอาเอาคืน
เออ
โอ้ย
มา
เฮาเฮาเฮาเติมเรียบร้อยพอแห้งแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อันของเฮานะ เอาให้ละซาบ่
อ่าแล้วสาวแทน
เออเอาให้คืนเรา
เอาห้องไพ่จ้ะ
นะสะ
ของเฮานี่
อืมคืนเราเออนั่นแหละพอดีกันเลย
อะไรวะ
เอาไปเติมเสยมา
เออ
เห็นเงิน
ตั้งซ่องให้สาวที่หาบ่นี่
แม่น
ครบเนี่ยครบยัง
โดย
อืม
ครบแล้ว ยายจืดมีลูกสาวอยู่ห้าคนพี่น้อง สิมีซ่องเบิดห้าคนแล้วได้พี่
เน็ตคือก่อย
เติมแล้วเติม
น้องเอ้ย
อืม
เรียบร้อยสมัครเรียบร้อยแล้วนะ
อย่าลืมกดแชร์
กดแสกับกดขุอะ กดรัวๆ
แม่เฒ่านั่นนั่งกินข้าวของงาม
ใช่
กินข้าวได้แซ่บบอกง่ายกันนะกันมีแจ่วเพียงแซ่บกว่านี้ จำแจ่วนะจ๊ะ
ใจสิโลดเอ้ย
วันนี้มันกินบ่มีแจ่ว
อืม
เสียอยู่
กินอยู่ใส่บักพริก เนี่ยดำจักหน่อย
เพราะ เราอยากจำแจ่วก็ได้
อืม
แล้วว่ากันจำแจ่ว
คอยกิน
เราก็อยากแล้วเราเคยกินแล้วหรือเปล่า
กันจำแจ่วในแห้งแซ่บได้เรา ก็คือซุมเฮานี่แหละเฮามักกินแจ่วกินหยังน่ะนะ
เราคิดอยาก
เวลาสิกะลำคือกินส้มนี่แหละเนาะ
การทำยูทูบก็คือว่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่คันผู้บ่เป็นเนี่ยก็ยากหลายเติบ
แม่น
คันผู้เป็นแล้วล่ะก็โอเคง่ายโพด
แม่น
อืม
อาจารย์ให้เจ้าสอนให้เฮาเฮ็ดจังได๋
สอนยังนาด
สอนตั้งช่องนี่แหละเนาะอย่าพูดว่าตั้งแบบใด
อืม กรอบตัวใดเนี่ย
เถื่อลิ้นหลอชะนี่อยากตั้งก็พอ
ตรงนี้
อืม
สิบริยากมือเจ้าก็สิได้ตั้งให้ลีนให้หลาน
บ่ แล้ว
เขาบ่ยากดอก
ดินร้อน
วัยรุ่นนะอืม มันมีเน็ตอยู่น่ะ
เขาเติมเลยใด
หืม
จะลองกดฟังดู
หมุนอยู่ติ้วติ้ว พี่น้องเอ้ย
ให้ลง
เอ้า
พอแอไหม
คลิปให้นอนเนาะไปสากลงแล้วแบตเบิดแล้ว
แบกยังไงเนาะ
อันเขียนยังก็
วันที่เก้าเดือน
เอา
อีหยังเน็ตก็มีแต่คือบ่อันนี้บ่สู้
แม่
กูสิลองเบิ่งเด้อรหัสนี้มันสิขึ้นบ่
โด
สิเดาซื่อๆ
มันจะบ่มีปัญหาของเฮาบ่
ไปเกี่ยวหยังกับของมึง
ก็ละส่วน ว่ามึงใส่จนเบาบาง
ไม่สามารถลงชื่อเข้าใช้ว่ะ โอ้จักสิได้บ่ได้
ทุบทุบอยู่เทิงผ้า
ยังไผอีกพี่น้องที่อยากให้อันเปิดซ่องให้นะ บ่แก๊งชะนีหั้นนะ ยังไผอีกแหน่
บ่ตายบ่เลย
คอมเมนต์มา เอาให้ครบเอาให้เบิด อย่าให้มันยัง
กินข้าวกับกล้วยนะปาก
เอาเบิดหมู่บ้าน
โอ้ย
อันยกเว้นไว้แต่ลักใต้ ลักใต้คืออะไรรั้วบ้านนะ
เฮ็ดเจ๊
พี่น้องป้องปาย มันคือเขาบ่ได้
จ้ะ
นั่นน่ะ
จากบ่จัก
มาลอด
ฉัน
มาลอดเรือน
สาวไปมาโลด
ผัดพอ มาหอดกับบ่ว่า
ไม่ใช่ตายไม่เลย
ซ่าพี่น้องเอ้ย จากอีหยังของมัน อืมเผื่อมันสิขึ้นสิว่าได้ซะ
อ้อ
แถมจังสี่บ่ได้ใส่งานยังมาใส่รหัส
ใส่รหัสตั้งแต่พุ่นแล้วเฮาก็บ่ได้ลืม
โพส หลอกไว้
โพสโพสโพส
มันบ่ได้มันเข้าระบบบ่ได้เลยนะ
อืม
อันนี้นะเครื่องมันดับอยู่หรือว่ายังใส่ได้อยู่
ก็ใส่ได้ปกตินะแต่ก็มันราคาถูกมันบ่มีการสั่น
ใส่ได้อยู่ มันมีกันสั่น
อืมอืมอืม
แล้วก็มันเต็มไว้เราถ่ายไปแล้วเต็ม
เออมันเต็มไว้มันเก็บความจำ
อยากได้แบบมีกันสั่นบ่
แม่
แต่เพิ่นยังบ่มีทุนมีฮอนน่ะแล
แล้วกู้สิพาไปซื้อคันบ่จักบ่อนซื้อนะ
ว แต่
Google
สิจ้าแต่บ้านมีเงินบ่สู
แม่แม่น้องอเนยเห็นไหม
โอ้บ่ได้แม่น อันนี้ เจ้าขายเบะพุ่นเนาะ
เอา
เอา เห็นกันจะจะ
เบะ เบะสองตัว
บ่แป้นพิมพ์มึงนี่มันขึ้นแป้นแบบนี้ละติ
นั่นแล้วเห็น
มันคือบ่
แม่
ชะนีลิน่ะขึ้นไป
เคยเห็น
เขาก็บ่เคยเห็นคือกัน
แบบนั้นแหละ ปกติบ่เคยขึ้นตอนเฮาลินะแล้วเฮาเอาให้ชะนี
ฮะ แล้วของมึงน่ะขึ้นบ่
แม่
อันนี้ห้องกินได้เลยนะแม่
แม่ลิ้นตัวนี้
โอ้ของแม่มันเป็นของเขา
โอ้ตาย มันคือเป็นจังซี่
มันขึ้นตั้งแต่
โอ้
มันขึ้นตั้งแต่ชะนีลินพูนอันนี้นะมัน
เด้เด้เด้
แม่น
มีตั้งแต่หึงแล้ว
อืม
อืมนี่น่ะนี่มันกูเห็นแล้วมันลง มันสิขึ้นเก่งซะได้วะ
อืม
โอ้อีสนี่คือว่าแล้วมันโสดพี่น้องเอ้ยมันละขึ้นอยู่ตลอด
<laughs>
ขนาดปุ่มก็ปุ่มแป้นพิมพ์ก็ยังขึ้น
ใจสิหายเนาะ
เอ้าบ่เคยเห็นกูละงงสิเนาะ
หัวดังเลย
อันนี้ง่อยเอิญนะ
เออ
อืม
เออ เข้าไปก่อน เอิญเอิญเอิญนะ อู้ได้แม่นางงามเด้อ งามงาม
เอา
ลายปานใดดอกสำ ประมาณหมื่น
หนึ่งสิบเอ็ด
อืม โอ้มันบ่ได้รุดส่งเนาะ
โคตรเรียนรอนะสู
กดอยู่ว่าว่ายังบ่ได้
แม่น
ซ่าเลยเนาะ ยอมรับว่าเน็ตซ่าขนาดเลย
ตอนเก่าของเฮา
หก เจ็ด
ซ่า
แปดเก้าสิบบาทยังบ่หูห่วย
อ้าปากกดมันยังได้
บ่ได้เลยบ่ได้เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้
อันนี้ก็บ่ได้นี่เข้า
อ่า
Google บ่ได้เลยนะ
อ่ะตัวใดก็บ่ได้
โทรศัพท์มันรั่วแล้วเลยเอ้ยไปเถอะ
ไปว่าจะได้มาตั้งใหม่นะซั่น
ทางใหม่กับตัวนี้มันเอาออกบ่ได้บ่
ตัวนั้นน่ะเขา Google บ่ได้
อืมอืมเข้าบ่ได้
ตัวนี้ก็บ่ได้ ตัวนี้บ่ได้
โอ้ยเหลือเป็ดสามโตว
นี่ก็กดกดขางยังบ่หุ่งน่ะจะไปให้แม่น้องได้ถ่ายนะ
เศร้าเศร้าบาทยังบ่หู เนาะ
ว่า เฮ้ยแม่มันตายเลยหรือบ่โตอ่ะ
อืมอืมเข้าบ่ได้มึงดู
มันตายเลยเลยแหละเบิ่งดู
นี่
นี่ได้แล้วได้แล้ว
เจ้าของหมอเฮ็ด
มันเป็นหยังบ่กูถามหน่อยดู ว่ามันเป็นหยัง
ได้แล้ว
สัญญาณดีๆนี่มันติ้ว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 
มันเป็นหยังอะนะสู
มันรั่วแล้ว
Google เข้าบ่ได้เลย อ้าวบ่มีพื้นเว้าติ
ก็การ <coughs> มาแต่เบิ่ง
อืม
<coughs>
ใส่สมาธิ
แม่นสมาธิเจ้าเบิ่ง
เบิ่งไปเบิ่งมาบ่บ่ได้จ้อย
แม่นเบิ่งไปเบิ่งมาก็บ่
เข้า Google บ่ได้
บ่ได้จักอันเลย
ได้จ้อย อันนี้ก็บ่ได้เนาะ โอ้ยแม่น้องอันนี้บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย
อืม
ต้องเสียใจนำนาง
น้องจากว่าเครื่องใหม่ <laughs>
รอซื้อเครื่องใหม่ก็จักยามใด
แม่นเสียใจนำนาง
เสียใจนำนางนางก็อยากเลี้ยง
อ่ะ
แม่น
กูระเบิดปัญญาเลยคันเข้าบ่ได้
อืม แม่น เฮ็ดหยังก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
มันให้อัปเดตซอฟต์แวร์อีกบ่วะ โอ้ย sorry กับหลานสาว อุตส่าห์บอกว่าเอามาเด้อเอามาเด้อเธอก็บอกสิเฮ็ดให้
แม่นเพิ่นก็สร้าง
เจ้าของหมอเองหมอก็ยังคุมซุมหามาน
อืม ให้มันได้
เพิ่นอยากเล่นเพิ่นก็ได้
คุมมากอะบ่ได้เฮ็ดจั่งใดเนาะ
อืมเพิ่นบ่ได้ ก็เสียใจนำนางเพิ่นนั่นแหละ
อัปเดตซอฟต์แวร์ โอ้เสียเสียเงิน
อ้าวคือเขียนอยู่เทิงนะจ๊ะ เจ้า
มึงว่าซ่องใครเดี๋ยวนี้
โอ้
อืมอืม
มันบ่มีเน็ตสุกะเนาะ
อืม
เครื่องนี่นะ
มันบ่ได้เติมเน็ตจ้ะเนาะ
เติมเนี่ยก็เฮ้ย
เติมแต่เครื่องนี่
บ่มึงเติมแต่เครื่องนั่น
อ
แม่นื
ม
อ๋อ สูมันจังสร้างเหตุบ่สู หึ
แต่เงินยัง
สะพอมันเข้าบ่ได้
โทรศัพท์บ่ได้เติมเงิน
เงินห้าพันกีบหนึ่ง
เอายังก็บ่ได้บ่
โอ้ย
ปวดท้องเลย
อืม
ดีติ
กูก็เรามันสิตายยัน อันนี้แล้วอันนี้มันคือเข้าบ่ได้สัก Google นะ บ่
แล้ว อืม
เนี่ยอาซาดีเรานะสู
แม่นแม่น
<coughs> เข้าให้กูได้ในกระบ่ พอสิได้ฮู้
ลบลบลบ
มันบ่ได้ยากเลยนี่
อืม
คันเข้านะเพราะว่ากูฮู้วิธีแก้มันแล้วเด้ กูแก้ให้ซ่องบ่าวต้าน่ะจะสิเป็นวิน
อืม
อืม ได้เซยบอก
คอยเหตุไปห่วย ก่อนสิได้ก็ห่วย นะเตอะพะนะพี่น้องเอ้ยจากลาก็เพียงเท่านี้แหละบ่ได้
อ้าว
บ่ได้
ง่ายนำเขา
บ่ได้ซะ
บ่ได้
นี่ มันหมุนอยู่ติวติวมันบ่ไปเลยนะ
เดอเติมเงินแหละ
เออมันบอกไปเติมแล้ว
เติมก็บ่ไป
เสียดายเด้
เป็นยังวะ
เสียดายเน็ตเด้
จะได้เงินแล้วบ่
แม่จะได้เงินเติมเข้าไปแล้วเมื่อกี้
ซื้อโทรศัพท์ใหม่เฮ็ดใหม่
บ่ได้
อืม
อืมเข้า YouTube ก็ยังบ่เข้านะ
มันคือหมุนว่าแต่ปกติสัญญาณหลายเนาะ เป็นนำโทรศัพท์ เป็นนำโทรศัพท์แหละ
เกี่ยวหยังกันว่าข้อยสิมาให้อัป อัปเดตผ่านอันนี้ โอ้ จะแม่นซาดดี มาเบิ่งดูตัวนี้ ตัวนั้นนะ ได้หรือบ่ได้ก็
เสียงหยัง
รุ่นในเครื่องเดียวนี่แหละ
ยังตึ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 งเขาความ เติมเงินเข้าไป
นางจะรับน้องยังไม่ได้
มันเข้าบ่ได้นี่งงเติบไปนี่
แม่น ขาย
เด้นี่ตัวนี้พอได้นี่
อ่ะตัวนี้ได้แต่ตัวนี้มันบ่ได้
โอเคพี่น้องแป๊บนึงก่อน
เก่าไปใช่
อ่านะแม่
ฮะแตกมาใส่เบิร์ด
ก็ไปนั่งหมองเก่านะทอง
ยังยังนะเรียนแล้วนะ
เปลี่ยนรหัสหา
เขียนต่อละ
โทษโพ
กูกับพังกับข่อยอ่ะกูกะ
อืม
วิเป็ดน้อย
อืมแต่ละเพลงเลย
เอาเห็นเรียก
เอาวะ
ใกล้แล้วบ่
มันจะโมเกะนี่ ลมผัดเนาะ
แม่เสียแม่ไม่นี่ กินหอมน้ำน้ำหอม
แม่เสียงนี่แม่น
เสียแม่ไม่นี่
ลมพัดนี่
เลือกรหัสผ่านที่รัดกุมมันวะ
อืมหอมน้ำหอมค่ะ
ซื้อเน็ตดิ
เอา กูกดไปพอแห้งก็สร้างแหละ
เออสร้างก็สร้าง
เออ อืม คือสัตว์คุมเติบเติบอยู่หรอกเว้ย เออ อืม
จะนี่บอลระบาดรหัสใหม่
ตัวนี้อันนี้สิ มากู้ซื่อๆดอก
อืม
<coughs> มันไม่ได้ง่ายๆนะท่านผู้ชม
ยากมากเลย
ใช่
อืม
แต่เฮาผู้บ่ฮู้เรื่องเฮายังบ่จัก
อย่างเรา
บ่จักหยังเลยมืด
ซ้ำ ได้แต่มานั่งเบิ่ง
ขอบคุณระบาดหลายๆระบาด เฮ็ดให้ลูกนาน
อ่า
มันมีรายได้
ซ่องของอันน้องนัดตัวเก่าหั่นแหละ สิมา รีเฟรช
เจ๊น่ะสวย
หน้าเพิ่น
หยอกท่านผู้ชม
หน้าเพิ่นนั้นดีเลยนะเนาะก็หมู่เลย
นายอยากเป็นฮีคุ้ยนี่วะ
เจ๊แป้นลากเขาเด็กหน่อยขึ้นมาไหม
หึตอนนี้
อืม
โอ้ยบาชิลงเอาเท้าอยู่
เออกูว่ากูจะลงสิบเมตรนะ
แหม
อื
เด้อ
มือหนามือหนามันคำเลย
ม เออน่า
สิไปล้างมา
อันเดียวกัน
ใช้กันเวท
อันเดียวนั่นล่ะบ่
โอ้คือสั่นใช่ปะ
นี่ กูลืมมาเป็นสื่อมันกูคิดว่าเป็นของมึงนั่นแหละซูมันไลฟ์ส่องผลไลฟ์
อืม
จะได้ก็ได้แน่นอนจากล่างก็เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง
บ๊ายบาย
โอ้ยขอบคุณละบ่าวหลายๆเด้
ฝากเบิ่งฝากส้มหน่อยเด้อพี่น้องเด้อแต่ไงก็ขอบคุณละบ่าวหน่อยเนาะเฮ็ดให้แล้วก็ขอบคุณ
อ ขอบคุณละบ่าวหลายๆขอบคุณ
เอฟซีทุกท่านเลยเนาะ
เอฟ ซีทุกท่าน
ที่เบิ่งที่ส้มที่ติดตาม
ฝากติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้อง
เอ้า ของไผ่อันนี้นะ มันน่ะ มันคือค่ะทั้งทางที่มันผ่านอยู่
จักแล้วพัดสิเฮาไปสิจักไปซัง
จับดูเอา
จับจับจับ
งงแท้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
คิดนะเจ๊
กลุ่มจะสิตายสิยัง